รีวิวไดโนเสาร์
ไหนให้มันปอนหน่อย ปอน
ตัวนี้ชื่ออะไร
อ้าว ตาย
ตาย
ตายรีวิว ตัวหนึ่งไม่ตาย ตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ นี่ ได้กลับหมดแล้ว ผมยืน เดิน ไปฟังรุนหน่อย นอน
นอน มันยืนได้
มันน้ำพัด
ทำขาให้มันเท่ากันสิ
หวีผม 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 อันนี้หวีผม อันนี้มีหวีผม มีผม
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบครับ
ครับ
แล้วมันชื่อตัวพันธุ์อะไรบ้างไดโนเสาร์
พันธุ์สายท็อป มีเทา เทาชื่อที่รู้จัก เทา เทาที่ใช้ท็อปเป็นมีเขาที่บายชีเลย ที่บายชี ที่บายชี
ที่ระบายสี
พอซ้ำ